Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll Go through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เอ ศุภชัย รวมหนุ่มวายชุดใหญ่ร่วมเปิดตลาด A fair อร่อยเกรด เอ ที่เทอร์มินอล ยี่สิบเอ็ด พระราม สาม ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า ตุลาคม เปิดตลาดกันไปเป็นครั้งที่ ห้า เรียบร้อยแล้วสำหรับตลาด A fair อร่อยเกรด เอ ของพี่เอ ศุภชัยศรีวิจิตรโดยจัดกันที่ Event Space LG FLOOR Terminal ยี่สิบเอ็ด RAMA สาม โดยครั้งนี้มีหนุ่มๆลูกๆพี่เออย่างเด่นคุณงามเนตร เคนภูภูมิ และจิณจิณณะรวมทั้งหนุ่มๆสายวายน่ารักน่าลุ้นมาเป็นสิบเริ่มตั้งแต่เอิร์ธกันตอโชต แฟรงค์ธนัสรัน ยุ่นภูสอนุ กันนภัทร บูมฐานัตถ์ นิวชุณวรรณ ก๊อตคณิศร เกมเพลย์ กาญจน์ปพน ปอนด์ คุณพัทธ และซันนี่วรรณรัตน์มาสร้างสีสันความสดใสบนเวที และร่วมพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ท่ามกลางกลางแฟนแฟนที่มาช็อปมาซื้อมาดูกิจกรรมกันมากมายรวมทั้งแฟนคลับของหนุ่มวายของพวกเราด้วยเอ ศุภชัยเปิดใจถึงการจัดงานในครั้งนี้ว่า ก็เป็นครั้งแรกที่มาจัดงานกันที่เทอร์มินอล พระรามสามก็รู้สึกดีใจมากสถานที่สวยงามผู้คนมาเดินกันมากมาย พี่เอก็อยากจะบอกว่ามีกิจกรรมดีๆ และดารามาร่วมงานกันเยอะมากแล้วก็จะมีตั๊กแตนชลดามาร้องมินิคอนเสิร์ตให้ชมด้วยพี่เอก็จะมาพบกับทุกคนทุกๆวันเลยแล้ววันนี้ที่ดีใจมากคือมีลูกๆอย่าง เด่นคุณ จินานะและเคนภูภูมิมาร่วมงานก็รู้สึกเหมือนอยู่บ้านเลยแล้วยิ่งมีน้องๆรุ่นใหม่ซีรีส์วายมากันมากมายมาออกงานกันก็รู้สึกอบอุ่นมาก ดีใจมากค่ะก็อยากให้ชาวพระรามสามมาเดินมาช็อปมาอุดหนุนกันกับร้านอร่อยที่พี่เอคัดสรรมาให้ค่ะ ใครที่เป็นสายกิน สายติ่งศิลปินรับรองไม่ผิดหวังมาซื้อของกินที่ร้านค้าอร่อยอร่อยที่งาน A fair อร่อยเกรด เอ โดยพี่เอ ศุภชัยย้ำกันอีกครั้งตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ห้า ตุลาคมที่เทอร์มินอลพระรามสาม
อ่ะพี่เอรู้สึกยังไงบ้างหลายคนมองว่าเราเป็นดรัมเมเยอร์เหมือนเขา
โอ้ เมื่อกี้นะคะตอนซ้อมอยู่นะคะเออท่านผู้จัดการน้องอ้ำนะคะได้โทรหาน้องน้องยิปไอ้เนี้ยแล้วก็ถามว่าพี่เอทำอะไรอยู่น้องยิปก็บอกว่าพี่เอกำลังซ้อมดรัมเมเยอร์อยู่กำลังซ้อมเดินอยู่อ่ะลงลงลง
เออ
พี่อ้ำก็โทรมาเลยค่ะพี่เอขอคุยหน่อยวันนั้นอ้ำบอกพี่เอใช่ไหมคะว่าอ้ำจะโชว์แบบนี้
เออ
เธอก๊อปปี้ฉันใช่ไหม
เราตัดหน้าเขาเหรอ
พี่เอไม่ได้ตัดพี่เอดรัมเมเยอร์มาตั้งแต่ไปกับตั๊กแตนชลดาแล้วจำได้เปล่าคะ
แต่เขาเป็นดรัมเมเยอร์
เขาเป็น signature
ดัด
ของเขาอะ
ไงพี่
ดรุณีแม่
เขาว่าเป็นตัวแม่ดรัมเมเยอร์ดัดดาดูดีตั้งแต่เด็กไงเนี้ยแล้วแล้วแม่ก็เพิ่งนึกออกว่าพี่อ้ำเคยบอกแม่จริงๆด้วยว่าพี่อ้ำแบบจะมีโชว์แบบนี้ไอ้เนี้ยค่ะแล้วแม่ก็ลืมไปเลยแม่ก็ไม่ได้ลืมหรอกแม่ก็มีไอเดียแม่ก็อยากเป็นดรัมเมเยอร์เหมือนพี่อ้ำบ้างอ้ำอยากเป็นอะไรเอก็อยากเป็น
เออ โอ
วันนี้เอก็เลยบอกทีมงานว่าไปหาไม้มาเลยแล้วเอาเอาเอาน้องๆซีรีส์วายมาเดินตามไอ้เนี้ยตอนแรกให้น้องซีรีส์วายถือธงไอ้เนี้ยแต่ทีมงานเตรียมธงไม่ทันไอ้เนี้ย
้ เออ เออ
พี่เอก็บอกโอเคอย่างนั้นเดี๋ยวพี่เอจะทำแบบนี้แล้วก็เดินแบบนี้
เออ
เรายืนยันไหมว่าเราไม่ได้เรา
เดินแบบพี่อ้ำ
เราไม่ได้ก๊อปเขา
ไม่ได้ก๊อปปี้เขา
ไม่ได้กอล์ฟค่ะลูกดรัมเมเยอร์มีตั้งแต่บรรพกาลแล้วอะค่ะแม่ก็
เออ
อ้าวแล้วแปลกใจไหมแม่อยู่ดีพี่อ้ำโทรมาแบบว่าเรียกร้องลิขสิทธิ์ว่า
โอ
แค่พี่อ้ำอะเป็นคนคุยกับแม่ว่าฉันจะทำโชว์แบบนี้ฉันก็เลยเอามาทำก่อนแค่นั้นเอง
เอ้อ เออ
ฉันไม่ได้กอล์ฟฉันก็
เออแล้วน้ำเสียงที่เขาโทรมาเขาวีนไหม
เขาเขาก็ประชดประชัน้
โอ
เขาเอาเหมือนตำรวจที่จับผิดอะค่ะเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะวันนั้นฉันบอกเธอนะว่าฉันจะทำโชว์ดรัมเมเยอร์เดินเนี่ยเดี๋ยว
โอ้ เออ เออ
อ๋อฉันจำไม่ได้แต่จริงจำได้เออฉันจำไม่ได้
แต่ฉันทำไปแล้ว
อ่ะอย่างนี้มันทำให้อาทิตย์หน้าเขาหนักใจไหมต้องรีบเปลี่ยนโชว์เพราะว่ามันเหลืออีกไม่กี่วันแล้ว
เออ
พี่เอว่าต้องหนักใจมากแน่นอนเดี๋ยวที่วางหูบอกว่าเดี๋ยวจะไปคิดโชว์ใหม่ยก
นะ
แรงมาก
เออพี่เอถามอีกนิดนึงหลายคนมองว่าหลังจากนี้ไปในเด็กในสังกัดเราจะไม่มีผู้หญิงอีกแล้ว
อะไรนะคะลูก
เด็กในสังกัดเราจะไม่มีผู้หญิงแล้วมีแต่ผู้ชาย
แม่จะไม่ทำผู้หญิงแล้วหรอ
โอ้ยจริงๆผู้หญิงอะเวลาตอนนี้อะค่ะก็อาจจะต้องมีหญิงหญิงบ้างลูกจ๋าอาจจะต้องเอากลับมาบ้างเพราะว่าตอนนี้เราทำชายชายใช่ไหมคะแล้วในเรื่องชายชายก็อาจจะมีหญิงหญิงไอ้เนี้ยค่ะ
อ่า อ๋อยูรีแทรก
ใช่ยูริไอ้เนี้ยค่ะแต่หญิงกับชายอ่ะตอนนี้ยังไม่มีแต่หญิงกับหญิงอะค่ะมีค่ะลูกค้าใช่ใช่ลูกลองดูซีรีส์วายแม่นะคะแม่ก็แอบเอาเอ่อ
โอ้
L เอ่อเขาเรียกว่า
ยูริ
ยูริ
Girl Love จี
Girl Love มาอ๋อ
แอล ใส่ไปด้วยไอ้เนี้ยค่ะลูกไอ้เนี้ยค่ะ
แต่อย่างภาพที่ออกมามันมีแต่ผู้ชายล้อมรอบกลัวคนเข้าใจผิดว่าเราแบบเบื่อผู้หญิงทำ
ไม่ทำผู้หญิงแล้ว
อ๋อ
ยาก
อ๋อ
เพราะว่าทำจะดังให้เท่ากับอ้ำก็ยาก
เอออันนั้นน่ะอันนั้นไม่ใช่ อันนั้นอันนั้นอันนั้นก็พยายามทำตัวเองให้เท่ากับอ้ำอยู่ค่ะ
อันนั้นใช่
อ้าว
ปั้นเป็นผู้หญิงเนี่ยค่ะลูกเพราะว่าปั้นผู้หญิงก็สู้อ้ำไม่ได้
อ๋อไม่บ้านผู้หญิงบ้านเราดีกว่า
เออ
ก็เลยปั้นตัวเองเลยว่า
ป้าตัวเอง
ก็ยังสู้ไม่ได้เหมือนกัน
เลิก
เขาตอบฉีกมาก
ตอบแบบว่าตอบแบบเออระฆังดังก็ต้องโดนตีเดี๋ยว
เออ เออ
พี่เอมองว่าการทำผู้หญิงให้ดังเท่ากับ
พี่อ้ำ
พี่อ้ำหรือปูหรืออย่างเงี้ยมันยากไหมในสมัยเนี้ย
เออชาตินี้พันปีมีคนนะค่ะลูกอ่ะไอ้นี่เราก็กล้าพูดคือพี่อ้ำอ่ะเออคือ เขาอยู่นานอ่ะเดี๋ยวนี้แบบบางทีแบบสามปีก็หายไปแล้วห้าปีก็หายไปแล้วพี่อ้ำเข้าวงการนะถ้าจำไม่ผิด
เอ๊ะ
สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือ สี่สิบเอ็ด
ค่ะ
อ่ะลูกตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วอ่ะลูกเคยเห็นผู้หญิงที่อยู่ในโลกใบนี้ในวงการบันเทิงไทยที่สถิติความเป็นนางเอกยาวขนาดนี้ไหมอ่ะลูกแม่ก็เลยบอกว่าคงใส่คงปั้นคนอื่นมาไม่ได้เอาตัวเองแปลงร่างเป็นผู้หญิงดีกว่า จะได้อย่างเนี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็เลยไปไหนด้วยกันอย่าง
อ๋อก็เลย
อ่า
เนี้ยก็ยังอยู่ยังเป็นมดแดงแฝงพวงมะม่วงกันได้อยู่ต้องขอบคุณพี่อ้ำที่เอ็นดู
อ๋อ
อ่ะ
พี่เอไหมคะ
เออ
ถ้าใน part ของการเป็นผู้จัดการแล้วต้องปั้นให้คนดังผู้หญิงดังเป็นอ้ำเป็นปูอย่างเงี้ยนะสมัยนี้มันยังทำได้ไหมพี่เอสมัยเนี้ย
ค่ะ ทำ อันนี้เราก็ตอบตอนนี้ไม่ได้เดี๋ยวแม่จะลองทำให้ลูกดูนะคะเดี๋ยวรอแม่ปั้นชายชายแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวมีจังหวะเดี๋ยวแม่จะปั้นหญิงหญิงให้ลูกดูไอ้เดี๋ยวค่ะ
ค่ะ
หรือ
ซึ่งเราไม่สามารถตอบได้อะลูกมันเป็นคำตอบที่เราต้องถามประชาชนอ่ะ
ค่ะ
การที่เราปั้นใครยังไงเราก็ทำสุดพลังทุกคนแต่สุดท้ายอ่ะประชาชนจะเป็นคนบอกว่าเขารักคนของเราไหมไอ้เนี้ยเห็นไหมคะทำไมคนถึงรักพี่อ้ำนานนานคนที่รักพี่อ้ำตั้งแต่รุ่นโตจนถึงรุ่นเด็กก็ยังรักอยู่ซึ่งเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากพี่เอเลยบอกว่า
ค่ะ
เป็นตำนานที่ยังมีลมหายใจจริงๆเนี่ยค่ะนะครับ
อืมหรือว่าปั้นผู้ชายแล้วมันตลาดมันรองรับง่ายกว่าหมายถึงว่า
จริงๆทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะลูกตลาดมันได้หมดเลยยิ่งปั้นผู้หญิงดังอะค่ะทั้งหัวจดเท้าอะขายพรีเซนเตอร์ได้มากที่สุดกว่าผู้ชายอีกไอ้เนี้ยค่ะแต่บางทีมันก็ยากอาจจะเป็นทางที่บางทีพี่เออาจจะดวงถูกกับผู้ชายไอ้เนี้ยเหมือนพี่ณเดชน์อะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ของผู้หญิงอะตัวแม่ก็ยังครองอยู่ก็คือพี่อ้ำไอ้เนี้ยค่ะนะคะอะไรประ
เพราะอย่างหลายคนยังยกว่าพี่อ้ำเป็นนักแสดงที่ค่าตัวสูงระดับต้นๆตรงนี้พี่เอรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ รู้สึกดีใจค่ะเพราะพี่เอได้เปอร์เซ็นต์จากการค่าตัว จริงๆอ่ะจริงๆอะค่ะ
เออ
ถ้าค่าตัวพี่อ้ำสูงมากพี่เอก็ได้มากไอ้เนี้ยค่ะแต่ถ้าค่าตัวพี่อ้ำถูกพี่เอก็คงร้องไห้ไอ้เนี้ยค่ะค่ะ
เออแล้ววันนี้ค่าตัวพี่อ้ำคือยังมันยังอยู่ใน rate ที่แบบว่า
อ๋อใช่ค่ะเหมือนที่ลูกคิดทุกอย่างเลยค่ะ
ไม่ไม่มีไม่มีรถใช่ไหมแม่
ไม่แก้ตัวค่ะไม่แก้ตัวค่ะลูกค่ะมีแต่จะเพิ่มขึ้นกว่าเดิมลูกจ๋าเดี๋ยว
ค่ะ
เออแต่ว่าสินค้าก็ยังติดต่อมาได้
ก่อนจ้ะ ตลอดเลยค่ะบริบทของการทำงานพี่อ้ำก็เปลี่ยนไปด้วยตอนนี้เหมือนเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ สาวของบริษัทอ้ำอ้ำแล้วก็มันมีช่อง distribute อะค่ะเวลาสินค้าตัวไหนที่สนใจพี่อ้ำก็มีช่องทางการขายอะเหมือนมาดามฟินเนี่ยจ้างพี่อ้ำเป็นพรีเซนเตอร์เอาไปขายในงานอ้ำอ้ำได้วันหนึ่งเกือบล้านกว่าสองล้านเนี่ยก็คุ้มกับค่าตัวที่จ้างพี่อ้ำเล็กๆน้อยๆแล้วไอ้เนี้ยค่ะนะแล้วก็มางาน
ค่ะ อ๋อ
A ด้วยเรามีช่องทางหมดเลยไอ้เนี้ยค่ะเราเหลือแค่เราไม่ได้เปิดเออสะดวกซื้อเองอะค่ะลูกไอ้เนี้ยค่ะถ้าเราเปิดสะดวกซื้อเองเราก็อาจจะมีแพ็กเกจนี้แถมลงไปอยู่ในการขายพรีเซนเตอร์ไปด้วยอย่างเนี้ยว่าเราช่วย present แล้วเรายังช่วยจุดจำหน่ายด้วย distribute ด้วยอย่างเนี้ยทำไปหมดทุกอย่างนะคะลูกไอ้เนี้ย
จำหน่ายด้วย ก็คือจ้างพี่อ้ำได้ทุกครบวงจร
ได้ครบทุกอย่างจ้างเด็กพี่เอได้ครบจบทุกอย่าง
เลอ
แล้วถ้าจ้างพี่เอได้พี่อ้ำไหมครับ
เออไม่ได้ค่ะ แต่จ้างอ้ำอะได้เอ
แต่จ้างแล้วเนี่ย
ก็คนนั้นเขาเขาดูไอ้เนี้ยค่ะไม่รั่วไหลแต่ของพี่เอรั่วอะไรก็ได้ไอ้เนี้ย
ค่ะ
ขอบคุณครับพี่เอ
โอเคขอบคุณพี่เอ
ขอบคุณค่ะขอบ